ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเจนนะคะ วันนี้เราจะพา vlog วังหลังกัน เย้ น่ากินเวอร์ เป็นช่องอื่นก็คือไปกินตามที่มันควรจะกิน แต่เราจะไม่ได้ขนาดสภาพ คะ
ป้าเดือนนายเจนมึงกินทูน่า
แม่ฉันไม่สนใจหรอก
กูรอดูเลย ก็ใส่ขนาดนั้นนะ
คุณแต่บาตามิฉันควรเอาออก
มันรู้ตัวสักที
เปิดมาอย่างงงๆก็เดินโผล่มาที่ไหนก็ไม่รู้ วันนี้เราจะพา vlog ที่ไหนคะไปวังหลังกันเย้ก่อนหน้านี้เรานั่งรถเมล์แบบว่าสุดๆ และดิฉันก็อยู่ในภาวะที่มึนงงๆ ที่มาที่ไปของเราก็คือนั่งรถเมล์ใช่ไหมดิฉันเป็นผู้ที่ไม่รู้อะไรเลย แต่คุณคนนี้ก็คือบอกทางทุกอย่าง อีเนี่ยก็คือแบบไม่รู้อะไรทั้งนั้น เพื่อนสั่งให้ไปก็คือไปทางตรงไหนขึ้นตรงนั้น
ไอ้ข้ามก็คือข้าม
อย่าให้ฉันดูทางเพราะว่าดิฉันเป็นศูนย์มากตอนนี้ เฮ้ยน่ากินนะมึง เฮ้ยน่ากินเวอร์ อันไหนเป็น signature เอามาหนึ่ง
ไม่รู้หยิบได้อะไรมาแหละมี3อย่าง
ไม่รู้อ่ะเห็ดเห็ดเห็ด
น่าจะปากกายนี่ เอาเห็ดเหรอ เป็นไง
มึงกูบรรยายไม่ได้ มึงดู
วิธีกินทอดมันที่ถูก
เป็นไง
มันเหมือนกุ้งแกงมันไป
อันนั้นปลาปะ นี่อะไรไม่รู้ เห็ดอีกแล้วกู อยากได้แต่เห็ด นี่ปลาหมึกนะทุกคนเป็นตอนๆเลย ปลาหมึกดี
เนาะ
มันแบบมันเด้งๆ เป็นไงเด้งๆอร่อยอ่ะตอนนี้นะคะเราก็ต่อแถวอยู่ที่หมูทอดชาววัง ฉ่ำมาก ได้มาแล้วนะคะโอ้น่ากินนะแต่ว่า เอาไว้ก่อนเอาจริงๆไม่เคยมาซอยนี้เลยที่อรไทยปุ่ม เฮ้ยทำไมมันอยู่ฝั่งนู้นก็มี เอาเหรอเฮ้ยอยากกินไอเนี้ยทาโกยะ เฮ้ยมึงซูชิก็มี ตอนนี้เรามานั่งแบบคอนเทนต์เวอร์ที่ตึกในศิริราชเรื่องของเรื่องก็คือว่าเราซื้ออาหารกันมาเยอะมากแล้วก็ทีเนี้ยไม่รู้จะไปนั่งหลบไหนแล้วก็คือสภาพอากาศก็คือฝนตกไม่มีที่พักพิงอิงใจก็เลยแบบนึกถึงโรงพยาบาลเป็นดับแรกก็เลยเข้ามาหลบฝนกินอะไรในโรงพยาบาลคุณได้อะไรมั้งคะ
ค่ะที่ชอบกิน หมดแล้วอ่ะ
อย่างแรกก็คือซูชิแล้วก็อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาเด้งๆเธออันนี้อร่อยนะลองกินดูอันนี้ปลาไข่อันนี้อะไรนะ
ขนมปังวังหลังนี่
ขนมปังแล้วก็อันนี้เป็นบ้าบินอันนู้นอะไรของมึงหมูโบราณของเจ๊แพรลูกชิ้นปลา
บ้าบิ่น นี่หมูโบราณ
เหมือนมากนุ่มๆน้ำจิ้มเขาอะเปรี้ยวๆหวานๆ
ไหนซิมันจะแค่ไหนกัน
อันนี้ มึงอร่อยจริงถ้าเป็นช่องอื่นก็คือไปกินตามที่มันควรจะกินแต่เราใช่ไหมจ๊ะ <laughs> ขนาดสภาพเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าจะมาก็คือแบบไม่มีแผนอะไรเลยว่าแบบฉันจะทำอะไรบ้างอย่าหวังกับช่องฉันคลิปเนี้ยก็ไม่รู้ว่าจะได้ปล่อยวันไหนอีกภาพ คะ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
อะไรนะคะ
ไม่มีเหมือนกันมีแต่โอนบอกมาจากสุรินทร์ไม่มีเงินกินข้าว
กูฟังไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะ
ช่างเถอะทำคอนเทนต์ต่อ
ถึงเวลาของเขาแล้ว
คอเราจะสบักกินให้ดู
มาดูซิ
คำใหญ่เวอร์บาตาบี
นะ จะฟ้องหมอ เค้ก เป็นไงคะ
ลง
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้เลยคุณแต่บาตาบี
ก็บอกว่าในเจนมันกินทูน่าถ้าคลิปนี้ลงก็คือ
แม่ฉันไม่สนใจหรอก
คุณรอดูเลย ก็ใส่ขนาดนั้นเอาอะไรกินวาซาบิแถมซูชิแล้วไง เอาละ
ฉันควรเอาออก
มันรู้ตัวสักที
แซลมอน เด็ดสุด
ไม่เป็นเพราะมึงเอาวาซาบิออกค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านวิปครีมในตำนาน
อะไรสักอย่างอะดูสภาพหน้าฉันนะคะคือเหนื่อยมากอะ
เขายังเป๊ะอยู่นะคะ
จริงเหรอ
แต่หน้ากูไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูเป็นตากล้องเอง มี
น่ากินมากมา
ขาดไม่ได้ ไหนเปิดสิ
อันนี้เป็นเมนูบิงซูไวเมาส์
มันมีร้อนหนู อ่ะ
ไง อร่อยไอตรงนี้มันแบบเป็นผงๆอ่ะ
เพราะว่าขาดว่ะ
มันจะแบบนมๆอ่ะ ชิมดู เป็นไง อร่อยนะ เนี่ยผงอันเนี้ยโคตรอร่อยเลย แน่นมาก จริงเหรอ รีวิวแทนกูได้แล้วนะเนี่ย <laughs> ดูหน้าตาเดี๋ยวปลอม
ว่ากูปลอมแล้ว
เออ มันแน่นว่ะมึง เนี่ยดูตักคือแบบฝืดๆ มันจะเหมือนแบบเหมือนไอติม อร่อยอ่ะ มึงมันเหมือนไอ้นั่นเว้ย นมผงเด็ก แล้วก็แบบมาปั่นๆ เออ นมอัดเม็ด นมอัดเม็ด อร่อย เราก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะทุกคนนั่งรถกระป๋องกลับ ตอนแรกว่าจะไปสะพานพุทธก็คือเหนื่อย
ไปวันอื่นนะทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปรถกระเป๋าแล้วก็ไปลงที่ไหนสักแห่ง แล้วก็ไปต่อรถเมล์อีกทีนึง แล้วก็กลับ แล้วก็แยกย้ายกันไปนอน
รีวิวเยาวราชวันนี้มาซื้อไม้แขวนผ้าค่ะทุกคน
เยาวราชอะไรวังหลัง
เออวังหลัง ไม้แขวนทองหล่อมันไม่มีแล้วยังไง
ทำไม มันไม่มี มันหายาก แล้วก็ซื้ออันนี้ด้วยสุขุมวิทไม่มี เรากำลังเดินทางกลับแล้วนะทุกคน เราอะประมาณชั่วโมงหนึ่ง ส่วนคนนี้เท่าไหร่
ไม่รู้ให้สองเลย
มึงหลับได้เลย รอบหน้า คอนเทนต์เยาวราชหนึ่ง
เยาวราชสะพานพุทธ
ฉันคิดว่าเยาวราชน่าจะเหนื่อย แล้วก็สะพานพุทธก็ไม่ได้ไปอีก
ไม่ใช่ถ้าเป็นอันนั้นต้องไปสะพานพุทธก่อน
อ๋อ วันหลังนะทุกคน วันนี้ก็คือ Walk with my friend หนึ่งกลุ่มเป็น EP แรก คือเจนอยู่กรุงเทพยาวเลยนะคะทุกคน ใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะ ใช่ไหม
ใช่
จ้าสักทีค่ะทุกคนอยากจะบอกว่าเหนื่อยมาก รู้สึกว่าเหนื่อยมากๆเลย แต่ก็คือคลิปนี้มันก็แบบไม่ได้สาระจริงๆก็แบบถ่ายก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายเพราะว่าแบบสัมภาระก็เยอะหนึ่ง ตอนนี้ก็ 6:10 นะคะวิประมาณแบบชั่วโมงนิดๆนะคะทุกคนจากที่แบบว่าขึ้นรถเมล์มาเนาะอยากให้เจนทำอะไรอีกอะบอกได้เลยนะ เจนพร้อมที่จะแบบพร้อมที่จะทำคอนเทนต์มากค่ะ คอมเมนต์มาได้ว่าอยากให้เจนทำอะไรนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจดวงเล็กๆน้อยๆให้เจนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย